ต้นถ่อนหรือว่าทิ้งถ่อน มีรสฝาด ใช้เปลือกต้มกับรากมะตูม ใช้เป็นยาบำรุงกำลัง เป็นยาอายุวัฒนะ กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยางคือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีต้นถ่อนหรือว่าทิ้งถ่อนมาฝากครับผม เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ใช้เปลือกต้มดื่ม เป็นยาแก้หืดไอ ใช้ร่วมกับแก่น แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ซ่อยผายลม ใช้ฮากต้มดื่ม แก้เส้นเอ็นตึง แก้ปวดหลังปวดเอว ใช้ใบซึ่งมีรสเฟื่อนเมา ผสมยาฉุน น้ำปูนขาว หมัก ใช้ฉีดฆ่าแมลง หนอน ครับผม สำหรับกับผมพ่อโยมื้อนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับ กราบสวัสดีครับผม